สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูปิ้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับครูปิ้นจะมาสอนบทเรียนเนื้อหานะครับ ยังคงอยู่ในเรื่องของบทประยุกต์นะครับ บทที่ 8 วันนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เอาละครับนักเรียนพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยนะครับ เนื้อหาในส่วนของบัญญัติไตรยางศ์นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยคือความรู้พื้นฐานนะครับ ว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยคืออะไรนะครับ โดย บัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเขาจะจำกัดความสั้นๆมานะครับว่าคือการนำการหาจำนวนที่3นะครับ เมื่อเราทราบจำนวนที่1และ2อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จำนวนอะไรก็แล้วแต่คือโจทย์ต้องการหาจำนวนที่3เนี่ยเราสามารถหาได้โดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ อย่างเช่นโจทย์ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าไข่ไก่10ฟอง ราคา40บาท ถ้าซื้อไข่ไก่30ฟองต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นักเรียนลองคิดดูนะครับคิดเล่นๆดูว่า จากโจทย์เนี่ยตอนนี้เราทราบอะไรบ้างครับเราทราบข้อมูลว่า ตามที่โจทย์กำหนดมาเลยแต่ต้นเขาบอกว่าตัวไข่ไก่นะครับมี ผู้ผิดไม่ได้ไข่ไก่มีครับแต่เป็นไข่ไก่เนี่ยจำนวน10ฟองราคา40บาทถ้าไข่ไก่30ฟอง ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แสดงว่าถามว่าถ้าหากไข่ไก่เนี่ยจำนวน30ฟอง จะต้องมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เป็นไงครับจะตรงกับบัญญัติไตรยางศ์ข้างต้นก็คือ เราทราบจำนวนที่1และจำนวนที่2และจำนวนที่1จำนวนที่2คือตัวไหนครับจำนวนที่1ก็คือ ไข่ไก่10ฟองจำนวนที่2ก็คือ40บาทแล้วก็ตามที่โจทย์บอกครับว่าต้องการทราบจำนวนที่3จำนวนที่3คืออะไรครับ จำนวนที่3คือต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นี่เองครับ ถ้าหากเราซื้อไข่ไก่ทั้งหมด30ฟอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นจำนวนที่3ที่เราไม่ทราบค่าเราจะมาทำการหาคำตอบโดยการใช้ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง ในส่วนตรงนี้นักเรียนจะสังเกตและหาคำตอบได้นะครับว่าในข้อนี้เนี่ยควรจะตอบเท่าไหร่ ลองคิดดูครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับก็คือ ไข่ไก่ทุกๆ10ฟองจะราคา40บาท ถ้าเป็นเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวคืออะไรครับ20ฟองราคาเท่าไหร่ครับราคา เท่าไหร่เป็น80บาทเพราะอะไรครับเพราะว่าจำนวนเนี่ย เพิ่มขึ้นเท่าตัวนักเรียนอาจจะสามารถมองเป็นชุดชุดชุดก็ได้นะครับก็คือ10ฟอง ราคา40บาท20ฟองเป็นไงครับก็เพิ่มไปอีกเท่าตัวจาก40ก็เป็น80นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามคือ30ฟองราคาเท่าไหร่ครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ก็เป็นบวกเพิ่มอีก40จากเดิมตรงนี้ครับก็จะเป็น 120เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะได้มาแล้วเป็น120แต่ที่จริงมีวิธีการคิดหลายรูปแบบนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่หลักการอธิบายเพราะนั้นเนี่ยให้นักเรียนทำความเข้าใจก่อนว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยไม่ได้ยาก นะครับเป็นเพียงแค่การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ทีละขั้นทีละขั้น เอาละครับถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาตัวอื่นต่อนะครับ บัญญัติไตรยางศ์นะครับนอกจากเราจะรู้วิธีการหาแล้วเนี่ยบัญญัติไตรยางศ์ยังแบ่งเป็นด้วยกัน2ประเภทนะครับ ประเภทที่1นะครับเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัวการเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียวกันเนี่ย เราเรียกว่า บัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผันตรง แบบไหนครับคือการแปรผันตรง เหมือนกับหน้าตะกี้ครับก็คือไข่ไก่10ฟองราคา40บาทถ้าไข่ไก่30ฟอง ราคาเท่าไหร่ครับ120แปรผันตรงคืออะไรแปรผันตรงคือเราสังเกตนะครับจาก10ฟอง ไป20ฟองเป็นไงครับมันเป็นการเพิ่มถูกต้องไหมครับ แล้วจาก40บาทมาเป็น80บาทเป็นยังไงครับ ก็เป็นการเพิ่มเช่นเดียวกันนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เป็นการเพิ่มทั้งคู่ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาเห็นนะครับ10ฟองไป20ไป30เป็นการเพิ่ม40 80 120เป็นการเพิ่ม อย่างนี้เราเรียกว่าการแปรผันตรง นะครับคือบัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผันตรงก็คือถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มทั้งคู่ถ้าจะลดก็ลดทั้งคู่ เข้าใจนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าแปรผันตรงนะครับ เดี๋ยวต่อนะครับจากตะกี้ ตัวที่2นะครับเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในทิศทางตรงกันข้าม ก็คืออะไรครับแค่ตรงกันข้ามอย่างตะกี้ที่เราดูเนี่ย ในทิศทางที่ว่าเพิ่มก็เพิ่มทั้งคู่ลดก็ลดทั้งคู่อันนั้นเราเรียกว่าแปรผัน ตรง แต่ถ้าหากเป็นตรงกันข้ามล่ะ ตรงกันข้ามก็คือตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะต้อง ลดนั่นเองนะครับตัวหนึ่งเพิ่ม อีกตัวหนึ่งจะต้องลด แล้วถ้าอีกตัวหนึ่งลดล่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเพิ่มนะครับซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์แบบผกผัน นะครับผกผันเนี่ยแสดงว่าก็จะมีการผันผวนการเปลี่ยนรูปนะครับเป็นในทิศทางที่ตรงกันข้ามนั่นเอง น่าจะอธิบายในประมาณนี้นักเรียนน่าจะพอเข้าใจดีนะครับว่าการแปรผันตรงก็คือถ้าเพิ่ม ก็จะคู่กับเพิ่มถ้าลด ก็จะคู่กับลด นะครับเป็นชุดๆของเขาแต่ถ้าเป็นตรงกันข้ามหรือแปรแบบผกผัน ตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งลดตัวหนึ่งลดตัวหนึ่งเพิ่มอันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามี2รูปแบบ เพราะว่าตัวอย่างโจทย์เนี่ยก็จะมีให้เราเห็นด้วยเดี๋ยวเรามาพูดในข้อถัดไปนะครับ เรามาทำโจทย์เลยกันเลยนะครับ จะได้ทำความเข้าใจ ในส่วนของโจทย์เนี่ย อย่างอันนี้นะครับ วันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆ ให้เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่า ลงในช่องว่างที่กำหนด อย่างเช่นข้อแรกนะครับ กล้วยทอด 8 ชิ้น ราคา 20 บาท กล้วยทอด 1 ชิ้น ราคาจุดๆ 20 บาท เพราะฉะนั้นนักเรียนลองไตร่ตรองดูนะครับ ว่าเราควรจะตอบอะไรดี ถ้าเราสังเกตจริงๆนะครับ เราจะเห็นว่าตัวกล้วยเนี่ย 8 ชิ้นราคา 20 แต่ถ้ากล้วยชิ้นเดียวเป็นไงครับ ราคาจะต้องแพงขึ้นหรือถูกกว่าในความเป็นจริง เพราะปริมาณกล้วยลดลง เพราะนั้นราคาต้องถูกกว่าถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตอบว่าราคาจะต้องน้อยกว่านั่นเอง นักเรียนก็ตอบลงไปครับ เป็นว่าน้อยกว่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่ง นม 1 กล่องราคา 14 บาท ถ้านม 7 กล่องล่ะ ราคากี่บาท เป็นไงครับ จากนม 1 กล่องไปเป็น 7 กล่อง เพิ่มหรือลดครับ เพิ่มขึ้น ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเป็นไงราคาของตัวนม 1 กล่องจาก 1 กล่อง 14 บาท แสดงว่า 7 กล่องจะราคา 14 บาทไหม ไม่ใช่แน่นอน แต่เป็นไงครับ ราคาจะเพิ่มขึ้น เพราะนั้นเราก็จะตอบว่ามากกว่านะครับ อันนี้เป็นการตีความนะครับ เข้าใจแบบง่ายๆว่าตัวของปริมาณเนี่ยเมื่อเพิ่มขึ้นลดลงเป็นอย่างไร ให้นักเรียนลองตีความตัวโจทย์นะครับว่าถ้ากล้วยทอดเนี่ยจำนวนเยอะอยู่แล้ว และถ้าหากเราลดปริมาณลงเนี่ยราคาจะลดลงไหมถูกต้องไหมครับ อันนี้คือหลักการทั่วไปเช่นเดียวกับนม ถ้าหากนม 1 กล่องราคา 14 บาท ถ้านม 7 กล่องล่ะนะครับ ก็จะราคามากกว่านั่นเองนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ อันนี้คือแบบฝึกหัด1หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ ในส่วนที่2นะครับ ให้เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเหมือนเดิมอันนี้เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมมานะครับ สมมุติครูบอกว่าคนงาน1คนตัดหญ้าเสร็จภายใน6ชั่วโมง คนงาน5คนตัดหญ้าเสร็จภายในเวลาจุดๆ6ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้นักเรียนมองดีครับ ถ้าหากเราย้อนกลับไปตะกี้พูดถึงกล้วยเห็นไหมครับ ถ้ากล้วยจำนวน8ชิ้นลดเหลือ1ชิ้นก็จะลดลง ราคาก็จะลดลงด้วย เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าการแปรผันแบบแปรผันตรงนะครับ เป็นบัญญัติไตรยางค์แบบแปรผันตรง แต่พูดถึงคนงานนักเรียนคิดถึงความเป็นจริงเลยครับว่าคนงาน1คนเนี่ยหรือเอาพูดถึงตัวเราก็ได้ เราทำความสะอาดบ้าน หรือเราทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ถ้าหากเราทำคนเดียวเป็นไง เราใช้เวลาจำนวนหนึ่งสมมุติเราเปลี่ยนโจทย์เนี่ย6ชั่วโมงไม่เอาละนักเรียนเอาเป็นแค่3ชั่วโมง นักเรียนทำกิจกรรมที่บ้านอะไรก็ได้นะครับ3ชั่วโมง แล้วถ้าหากสมมตินักเรียนมีเพื่อนสมมุติวันนั้นเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านพอดี ให้เพื่อนช่วยกันทำความสะอาดบ้านนักเรียนคิดว่า เป็นไงครับถ้าเพื่อนเพิ่มขึ้น เวลาการ ที่จะทำความสะอาดจะเพิ่มขึ้นไหมครับ ก็จะไม่เพิ่มขึ้นแต่จะเป็นไงจะสั้นลงด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับมอบหมายหน้าที่ก็ไปทำงานแต่ละจุดนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาในการทำงานของเราก็จะ ลดลงเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนงานณตอนนี้5คนหรือเพื่อนเรา5คนเนี่ยตัดหญ้าเสร็จภายในเวลาเป็นไงครับก็จะต้องใช้เวลาที่ น้อยกว่านั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนลองมาดูว่าอะไร จากนักเรียนคนงาน1คนเป็น5คนเป็นทิศทางในการของการเพิ่มนะครับ แต่ในส่วนของเวลาจากตอนแรก6ชั่วโมงเป็นไงครับมันจะต้องน้อยกว่าหรือคือลดลงเพราะนั้นจะเป็นการลด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้โจทย์ข้อนี้นะครับจะเป็นบัญญัติไตรยางศ์แบบที่ครูเกริ่นไว้ตอนแรกก็คือบัญญัติไตรยางศ์แบบ ผกผันนั่นเอง เพราะฉะนั้นมีตัวหนึ่งเพิ่มก็ต้องมีตัวหนึ่งลด หรือตรงกันข้ามก็คืออะไรถ้าสมมตินักเรียนมีเพื่อนช่วยทำงานอยู่ตอนแรก5คน แต่บังเอิญว่า กลายเป็นว่าเพื่อนเนี่ยในกลุ่มทั้งหมดอาจจะต้องออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่น นักเรียนอาจจะอยู่คนเดียวนักเรียนต้องทำงานชิ้นนั้นเนี่ยแน่นอนเป็นไงครับนักเรียนจะต้องใช้เวลาที่เพิ่มขึ้นในการจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นการอธิบายได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้นักเรียนเข้าใจไว้ว่า ตัวบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมีทั้งหมด2รูปแบบ มีทั้งแบบแปรผันตรงแล้วก็แปรแบบผกผันนั่นเองนะครับ เอาละครับอันนี้คือการอธิบายแบบคร่าวๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อหาอื่นต่อนะครับจะได้ทำความเข้าใจโจทย์ไปด้วย ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการแสดงวิธีการหาคำตอบและ หรือรูปแบบของการเขียนและนะครับจะไม่เหมือนแบบว่าเรามาตอบเพียงแค่ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเราต้องอธิบายเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ นะครับอย่างเริ่มต้นโจทย์บอกว่าปลาทู5ตัวราคา100บาท ปลาทู10ตัวราคาเท่าไหร่ เริ่มต้นนะครับครูก็จะเขียนเป็น ปลาทู5ตัว ราคาเท่าไหร่ครับราคาอยู่ที่100บาท แล้วถ้าหากบรรทัดที่2นะครับเป็นสิ่งที่เราทำการคิดง่ายๆ การเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ จะจำนวนอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากเราเปรียบเทียบสมมติตอนแรกเนี่ยเขากำหนดมาว่าปลาทู5ตัว ราคา100บาทให้นักเรียนเปรียบเทียบในกรณีที่เป็นเพียงแค่ว่า1จำนวน1ก็คือ1เดียวเนี่ยคือ1ชิ้น1อัน1ตัวอย่างตรงนี้เขาพูดถึงปลาทู ก็จะให้นักเรียนเขียนเป็น1ตัวนะครับอย่างเช่นปลาทู1ตัว ราคา เท่าไหร่ครับกี่บาทตรงนี้นักเรียนต้องหาแล้วครับก็คือ ทำไงให้นักเรียนนะครับนำตัวนี้ก็คือจำนวน5ตัวเนี่ยราคา100เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการหาราคาเท่าไหร่ครับ ตัวเดียวเพราะนั้นทำไงเราก็ต้องมาทำการหาร เพราะฉะนั้นครูก็จะนำ5นะครับมาหารกับ100ครูก็จะได้ออกมาเป็น เศษ100ส่วน5ช้าๆนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นนะครับจากบรรทัดนี้เนี่ยครูก็เอา5ไปหารกับ100ครูก็จะได้ตัวนี้มา เป็น100ส่วน5หลังจากที่เราเขียนได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้บรรทัดที่2นะครับก็คือ ถ้าปลาทู1ตัวเนี่ยจะราคา100ส่วน5บาท ซึ่งถามว่าถ้าเราหาคำตอบเลยได้ไหมหาได้ครับนักเรียนก็หาได้อยู่แล้วเอา5ไปหารกับ100ได้ออกมาเป็น20แต่ทีนี้เนื่องจากโจทย์เขาไม่ได้ถามว่า1ตัวแต่เขาถามกี่ตัว เขาถาม10ตัวเพราะฉะนั้นให้นักเรียนอดใจไว้แป๊บหนึ่งให้นักเรียนกั้นใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบหาคำตอบ แต่ให้ทำอะไรครับ ให้ทำในสิ่งที่โจทย์ต้องการหานั่นเองก็คือโจทย์ต้องการหาปลาทูอยู่ที่เท่าไหร่ ปลาทู10ตัวนะครับตามที่โจทย์ต้องการหา ราคา เท่าไหร่ครับ อย่างที่เราทราบดีเราเอาประโยชน์ตรงนี้ครับข้างบนลงมาใส่ข้างล่าง ก็จะได้เป็น100ส่วน5เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับเพราะนั้นนักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ ว่าเอาลงมาข้างล่างเสร็จแล้ว อย่างที่เราทราบครับ บรรทัดที่2เนี่ยคือปลาทูเพียงแค่ตัวเดียวแต่ข้างล่างปลาทู10ตัวเป็นไงครับก็คือ10เท่า10เท่าเพราะฉะนั้นเป็นไงเราก็จะนำมา คูณนั่นเองคูณด้วย10ค่อยๆไปนะครับ แล้วเราก็จะทำในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเขียนเพียงแค่ในรูปแบบของประโยคนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนเพียงแค่วิธีการหาคำตอบ ดังตัวอย่างในหนังสือเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องหาคำตอบนะครับหรือใครจะหาก็ได้นะแต่ในตัวอย่างเขาไม่ได้หาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องหานะครับก็จะเขียนในรูปแบบนี้ค้างไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือรูปแบบการเขียนของบัญญัติไตรยางศ์นะครับว่า รูปแบบการเขียนมีอะไรอันดับแรกบรรทัดที่1นะครับเราจะต้องเขียนรวบรวมข้อมูลจากที่สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ ปลาทู5ตัว100บาท ส่วนบรรทัดที่2เป็นการเปรียบเทียบนะครับก็คือเพียงแค่ชิ้นเดียว1อัน1ส่วน จำนวน1อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เราเขียนเป็น1ไว้ก่อน แล้วก็นำตัวของตัวนี้นะครับ มาทำการหาเพื่อหาเพียงแค่1เพียงแค่มูลค่าของเขาหรือปริมาณของเขาว่าถ้า1ชิ้น1อันจำนวน1เนี่ยมีปริมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนบรรทัดที่3 เราก็จะนำในสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคำตอบก็คือคำถามนั่นเอง นะครับว่าถ้าปลาทูเนี่ย10ตัวราคาเท่าไหร่เราจะเขียนในรูปแบบลักษณะประมาณนี้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนน่าจะเข้าใจดีในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้น ก็จะเขียนเพียงแค่นี้เลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดตัวนี้ ต่อมา อันนี้เป็นข้อที่2นะครับอีก1ข้อแล้วกัน ฝากทิ้งท้ายไว้ก็คือโจทย์บอกว่า ฝากเงิน500บาทได้ดอกเบี้ย10บาท ถ้าฝากเงิน 6,000 บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ หลักการเขียนจะเหมือนกับตะกี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ครูก็จะทำการเขียนเพิ่มเติมเป็น ฝากเงิน500บาท แล้วก็ตามด้วยได้ ดอกเบี้ยนะครับ10บาท อันนี้คือข้อมูลที่โจทย์ให้มาเลยเห็นไหมครับครูไม่ได้เปลี่ยนแปลงประโยคอะไรโจทย์เลย ต่อมาในส่วนของบรรทัดที่2ทำไงดีเหมือนเดิมครับเปลี่ยนปริมาณ จาก500เหลือเท่าไหร่เหลือเพียงแค่1นะครับเพราะนั้นเนี่ย ครูก็ได้เป็นฝากเงินเท่าไหร่ ฝากเงินเพียงแค่1บาทนะครับ แล้วนำ500เนี่ยไปหารกับตัวดอกเบี้ยเพราะนั้นเนี่ย ครูก็จะได้ ดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เป็น เศษ10นะครับ ส่วนด้วย500นั่นเอง ตรงนี้ก็เขียนหน่วยไว้นะครับว่าเป็นบาท เพราะฉะนั้นถ้าหากครูฝากเงิน1บาทครูจะได้ดอกเบี้ยเศษ10ส่วน500บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าสู่ในบรรทัดสุดท้ายก็คือสิ่งที่โจทย์ ถามว่าถ้าหากเราทำการ ฝากเงินเท่าไหร่ครับอยู่ที่ 6,000 บาท เราก็เขียนไปครับเป็น 6,000 บาท เราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ เราก็จะเขียนค้างให้อยู่ในรูปของวิธีการคำนวณวิธีการคิด ในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์นะครับเป็น 6,000 คูณกับเศษ10ส่วน500นั่นเองนะครับ หน่วยก็ยังคงเป็นบาทเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในส่วนของ เนื้อหาวันนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่นี้ให้นักเรียนเนี่ยเริ่มทำการเขียนก่อน นะครับฝึกการอธิบายความหมายตีความหมายว่าบรรทัดที่1เนี่ย ถ้าหากเราฝากเงิน500บาทเราจะได้ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ย10บาทนะ แต่ถ้าหากในทางกลับกันถ้าหากครูฝากเพียงแค่บาทเดียวล่ะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครูก็นำตัว500เนี่ยไปหารกับตัวดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นเศษ10ส่วน500แล้วก็ในส่วนของฝากเงิน 6,000 บาทได้เท่าไหร่ครูก็นำ 6,000 เนี่ยไปคูณกับจำนวนเงินดอกเบี้ยเมื่อครูเปรียบเทียบ1อันนี้จะเป็นเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยลอง ตีความแล้วก็พยายามทำความเข้าใจตัวเนื้อหาโจทย์ด้วยนะครับ จะได้มีความเข้าใจที่เพิ่มเติม โอเคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในส่วนของภาระงานนะครับ ครูขอฝากไว้ในหน้าที่ 16 ถึง 17 นะครับ ก็แบบฝึกหัดเหมือนกับที่ครูสอนในวันนี้เลยนะครับ ทั้ง 2 หน้า ให้นักเรียนทำตามตัวอย่างนะครับ หรืออาจจะดูในส่วนของแบบฝึกหัด นะครับ เพิ่มเติมได้ แล้วก็การส่งงานยังคงเหมือนเดิมนะครับ ส่งในส่วนของอัลบั้ม ถ่ายรูปให้ตรง เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนำส่งนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องด้วย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับงานในวันนี้ครูขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ